ขอบคุณนะครับ
เกมล่าสมบัติเริ่มขึ้นแล้ว หากระดิ่งลมให้เจอนะครับ
เดียว เดียวอยู่หรือเปล่าครับ
ที่ที่เรากินข้าวด้วยกันครั้งแรก ที่ที่มีจดหมาย ร้านแรกที่เราเกือบเจอกัน
หนุ่ม
ครับ
เนี่ยหานี่ใช่ไหม
เอ้ย ใช่เลยครับลุงขอบคุณครับ
อ่าเอาเลย
ที่ที่พี่ก๊อตเล่าเรื่องตีกลองให้ฟัง
พี่ก๊อตครับ
เดียว เออ ให้พี่ในโอกาสอะไรครับเนี่ย
อ่าเดียวอยากขอบคุณพี่ก๊อตนะครับ ที่ทำอะไรหลายอย่างให้เดียวอ่ะทั้งขับรถไปส่งแล้วเรื่องแมงมุมอีก
ขอบคุณนะครับ แกะเลยได้ไหม อยากรู้แล้วอะไรอยู่ข้างใน อันนี้เอาไว้ ใส่ไม้กลองเหรอ
อันนี้ของเดียวครับ
ขอบคุณนะครับ
พี่ก๊อตเปิดดูข้างในสิ
ชอบมากเลยครับ ทำไมน่ารักได้ขนาดนี้เนี่ย
เดียวขอส่งกำลังใจให้พี่ก๊อตผ่านไม้กลองนี้นะครับเวลาไปแข่ง คือตอนแรกเดียวกะจะซื้อให้พี่ก๊อตคนเดียวอะครับแต่คิดไปคิดมา เอามาใส่คู่กันก็น่าจะน่ารักดีแล้วก็เนี่ยเหมือนเป็นไอเทมคู่กันด้วยเวลาใช้ไปไหนก็จะได้เหมือนคู่กัน นี่ใส่คู่กัน
ขอบคุณนะครับ
ครับพี่ก๊อต